พุ่งตัวตามโปรมาให้ไว กับดีลดีๆที่แม็คโคร ตอนนี้ผมอยู่ที่แม็คโครสาขาสาทรครับทุกคนดีลดีๆที่แม็คโครไม่มีกั๊กโปรโมชั่นทุกวันตลอดเดือนมิถุนายนนี้ ที่สาขาสาทรและสาขาศรีนครินทร์เท่านั้นครับ ทั้งของกินขนมนมเนย ของใช้ในบ้านในครัวเรือน ผักและผลไม้ต่างๆ เครื่องดื่มลดแลกแจกแถมสุดคุ้มกับดีลดีๆที่แม็คโครได้ทุกวัน คุ้มสุดกับโปรแรกฟรีเครื่องดื่มน้ำอัดลม สามร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร หนึ่งกระป๋อง เมื่อซื้อไก่อบสูตรเชฟบิ๊กราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ และไปคุ้มกันต่อกับโปรที่ สองฟรีซูชิ หนึ่งแพ็คมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เมื่อซื้อกลุ่มซูชิ ซี พี อูโอริกิครบ หกร้อย บาท ไปคุ้มกันต่อครับกับโปรที่ สาม ฟรีน้ำดื่มเอโร่หนึ่งแพ็คมูลค่า สามสิบหก บาท เมื่อซื้อสินค้าที่ร่วมรายการครบ สองพัน บาท ยัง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 ไม่หมดเพียงเท่านี้ครับกับความพิเศษสุดๆในทุกวัน
เมื่อชำระผ่าน True Money
ครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปต่อใบเสร็จ รับแม็คโครโปรพอยต์คูณ สอง ไปเลยครับ ว้าว และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ กับโปรพิเศษเฉพาะวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้เท่านั้น รับฟรีไข่ไก่หนึ่งแพ็คไปเลย เมื่อซื้อสินค้าที่ร่วมรายการครบ สองพัน บาท และรับ Extra Point คูณ สอง เมื่อชำระด้วย True Money ผ่านแอปแม็คโครโปรแม็คโครจัดโปรว้าวมากครับ โปรดีขนาดนี้ได้หลายต่อมากๆ สุดคุ้มจริง มาช็อปกันเยอะๆครับ ที่แม็คโครสาขาสาทรและศรีนครินทร์เท่านั้นนะครับตลอดเดือนมิถุนายนนี้ที่แม็คโคร
See you next day on Boy Next Day Channel.